สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่การทำนายดวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณค่ะ คลิปนี้จะเปิดดวงการงาน การเงิน และความรัก คุณสามารถที่จะเช็ค birth chart ของคุณที่เมย์เตรียมไว้ให้ในใต้คลิปวิดีโอก่อนรับชมได้ค่ะ คุณสามารถเลือกชมได้ทั้งแบบลัคนาและราศีได้เลยนะคะ ขอบคุณ Subscriber ที่น่ารัก ผู้ชมที่น่ารัก และคอมเมนต์ที่น่ารักค่ะ วันนี้เราจะไปกันแบบรวดเร็วนะคะ เพราะว่าคลิป สิบสอง ราศีเดือนมกราคมก็กำลังรอคุณอยู่เช่นกันค่ะ ถ้าคุณชอบการอ่านไพ่ของเมย์อย่าลืมกด Subscribe ไว้นะคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปส่องดวง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ของคุณกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีเมถุนและชาวส่องทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ดวงการงานการเงินของคุณค่ะ ขอดูการงานของคุณหน่อยนะ การงานปีหน้าของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง การงานปีหน้าของคุณเนี่ยจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ บริวารของคุณเพื่อนฝูงของคุณอาจจะนำพาโอกาสดีๆให้เข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ การงานปีหน้าของคุณดูท่าทางจะดีนะ ชาวราศีเมถุน เมย์รู้สึกว่าการงานของคุณอะยังคงมั่นคงอยู่นะคะ แต่เพียงแค่ว่าการงานในปีหน้าเนี่ยคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าบางอย่างมันดูเหนื่อยนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอะคุณจะผ่านไปได้นะ เมย์รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นฟีลของคนที่รู้สึกว่างานเองก็ก็เหนื่อยบ้างอะนะคะ เล็กน้อยก็เป็นปกตินะ เมย์รู้สึกว่าในปีหน้าค่ะ การงานของคุณเนี้ยมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แล้วขอดูการเงินหน่อยนะ การเงินของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆ การเงินของคุณก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ ชาวราศีเมถุน เมย์ว่าการเงินของคุณเนี้ยก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องควบคุมรายจ่ายสักนิดหนึ่งค่ะ ก็มีงานเข้ามาเรื่อยๆ มีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นปีที่การงานของคุณไม่ได้หวือหวา แต่ว่ามันมาเรื่อยๆ การเงินของคุณก็ไม่ได้หวือหวาอะไร แต่ว่าคุณก็มีใช้นะคะ ไม่ขาดมือ แต่ว่าอาจจะมีบางช่วงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าต้องเก็บเงิน หรือว่าอาจจะต้องมีบางช่วงอะค่ะ ที่คุณรู้สึกว่าอาจจะต้องควบคุมรายจ่าย เมย์มองว่าการเงินของคุณอาจจะหมดไปกับคนที่คุณรักด้วยนะคะ อย่างเช่นครอบครัว เพื่อนฝูง หรือว่ากับคนรักแบบนี้เป็นต้นนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ดวงทั่วๆไปของคุณ การเรียนสุขภาพ เมย์ว่าสุขภาพของคุณ การเรียนของคุณนะคะ ก็ดูโอเคดีนะ เมย์มองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ แต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่คุณรู้สึกว่าอาจจะต้องยังแก้ไขอยู่นะคะ ในเรื่องของการเรียน ปีหน้าก็จะเป็นปีที่คุณระวัง การใช้ชีวิตเยอะอยู่พอสมควรค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่ระแวดระวังมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจทำอะไรแบบมีเหตุและผลมากขึ้นนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย การงานสุขภาพ การเรียน หรือว่าการเงินของคุณนะคะ มันจะเป็นปีที่เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันประสบความสำเร็จสำหรับบางท่านค่ะ ที่คุณมีงานเสริมใหม่ๆ หรือว่าวางแผนจะทำอะไรใหม่ๆนะคะ ไพ่บอกว่าก็จะประสบความสำเร็จ อาจจะมีบางช่วงที่คุณรู้สึกว่าลังเลใจไปบ้าง แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงการงานการเงินและดวงทั่วไปของคุณค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ ใน part ของคนโสดนะคะ คนโสดปีหน้าความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ อืม คนโสดปีหน้าเป็น Hangman นะคะ คุณเองคุณก็ เรื่อยๆหรือเปล่ายังไม่ตัดสินใจนะคะ คุณเองคุณก็ไม่รีบนะในเรื่องราวของความรักอะค่ะ แต่ถ้าคุณเปิดใจอะเมย์รู้สึกว่าคุณก็จะได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ ที่เขาจะเข้ามารวดเร็วกระทันหันเลยค่ะ คนคนนี้โปรไฟล์ดีนะคะ แต่เมย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยอาจจะเข้ามาทำให้คุณนึกถึงอดีต หรือว่าอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันจะจบแบบเดิมอีกไหม แต่ไพ่ออกมาการันตีค่ะว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่รักจริง แต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาในเวลาที่คุณพร้อมในเรื่องราวของความรักค่ะ สำหรับบางท่านที่คุณอาจจะเคยผิดหวังในเรื่องราวของความรักมานะคะ เป็นไพ่ของสามดาบ ไพ่บอกว่าหลังจากที่คุณเยียวยาแผลตรงนี้ได้ เดี๋ยวคุณจะได้พบเจอกับความรักครั้งใหม่ ที่เขาจะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ต้องเกิดจากเยียวยาหัวใจตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับมาเป็นคนโสดที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตนเอง แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อคุณพร้อมจักรวาลก็จะพร้อมค่ะ คนคนนี้จะเข้ามาเป็นคู่คิด จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตให้กับคุณค่ะ แต่ว่าคุณอาจจะต้องผ่านความคิดมาก ความกังวลใจนะคะ อาจจะต้องตัดความกังวลใจแล้วก็ความคิดมากออกไป เมย์รู้สึกว่าชาวราศีเมถุนความรักครั้งนี้อาจจะทำให้คุณหวนนึกถึงอดีตได้ อาจจะกลัวว่ามันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกไหม แต่ไพ่บอกว่าไม่ต้องกลัวค่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป ความรักครั้งนี้ปลอดภัยนะคะ ที่คุณจะรัก ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีพฤษภ ราศีกรกฎ ราศีพิจิก ธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร และธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุม โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะใน part ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เดี๋ยวขอดูความรู้สึกของคุณหน่อยค่ะ ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรกับเขานะคะ พลังงานสามารถที่จะสลับกันได้นะคะ โอ้ คุณรักเขาเนาะ มีความรัก มีความหลงใหล มีความชอบค่ะ ความรักครั้งนี้อาจจะเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ คุณก็คิดเยอะนะในความสัมพันธ์นี้ คุณก็คิดทบทวนในความสัมพันธ์นี้เยอะค่ะ แต่เมย์รู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมี passion แล้วก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคนคนนี้นะคะ คุณเองคุณก็มองว่าเขาเป็นคนคนหนึ่งที่ดูน่ารัก อยากที่จะทำความรู้จักด้วยนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อย และตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาเองเขาก็ผูกพันกับคุณมากๆนะ มีความหลงใหลค่ะ แล้วก็มองไปถึงอนาคตระหว่างคุณกับเขาด้วยนะคะ แต่คนคนนี้ เมย์ว่าเขาใช้เหตุผลค่อนข้างเยอะค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก ตัวเขาเองเขาชอบคุณนะ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยคือคนที่ใช่ แต่ว่าตัวเขาอะค่ะค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลนะคะในการนำทาง ขอดูหน่อยค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในปีหน้าจะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ในปีหน้า อาจจะมีจุดหนึ่งค่ะที่คุณกับเขาเนี่ยจะต้องกลับมาคิดทบทวนในความสัมพันธ์นะคะ เมื่อความรักความสัมพันธ์ของคุณดำเนินไปจนถึงจุดหนึ่งของความสัมพันธ์นี้อาจจะต้องมีเรื่องราวให้คุณได้ตัดสินใจ อาจจะต้องมีเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งค่ะที่ทำให้คุณต้องตัดสินใจนะคะ ไม่รู้สึกว่าการตัดสินใจนั้นนะคะมันอาจจะทำให้คุณคิดมากนะคะ จุดหนึ่งของความสัมพันธ์น่ะไม่รู้สึกว่ามันอาจจะดำเนินมาจนถึงจุดที่เป็นบททดสอบในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ สิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยก็คือในเรื่องของความเครียดความกลัวความวิตกกังวลนะคะ ไม่รู้สึกว่าบททดสอบนี้ค่ะจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะมีการเปลี่ยนแปลง จะมีการตัดสินใจครั้งใหญ่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา คุณจะมีจุดที่รู้สึกว่าควรไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ดี หรือว่าความสัมพันธ์นี้อนาคตจะเป็นอย่างไรนะคะไม่อยากให้คุณมองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในอนาคตในปีหน้าค่ะ อาจจะเป็นบททดสอบระหว่างคุณกับเขา ซึ่งความสัมพันธ์ทุกๆความสัมพันธ์นะคะ มันก็ ต้องมีบททดสอบบ้าง เราก็จะต้องมีเรื่องที่เราเข้ากันได้ และเรื่องที่เราเข้ากันไม่ได้ ถ้าคุณสามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนี้ได้ หรือว่าถ้าคุณสามารถผ่านบททดสอบนี้ไปได้อะค่ะ เมย์มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันก็จะได้ไปต่อนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ราศีสิงห์ ราศีพิจิก ธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีนค่ะ และราศีตุล โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนนะคะ ใน part ของคนมีคู่ที่มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกของเขาและความรู้สึกของคุณนะคะ สามารถที่จะสลับกันได้ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาก่อนค่ะ เมย์ว่าคุณเองคุณก็ทุ่มเทกับความสัมพันธ์นี้นะ เขาเองเขาก็ยังเป็นคนที่คุณรักนะคะ เนี่ยเป็นไพ่ของสองถ้วยนะคะ จริงๆต่อให้เขาจะทำร้ายความรู้สึกของคุณมากแค่ไหน หรือต่อให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะจะมีปัญหาต่อกันมากแค่ไหน เมย์มองว่าคุณเองคุณก็ยังโฟกัสที่ความดีของเขา โฟกัสในสิ่งที่เขาเคยทำให้กับคุณนะคะ คุณเองคุณก็ยังรักเขา คุณเองคุณก็ยังรู้สึกว่าเขามีคุณค่าสำหรับคุณมากๆนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาหน่อยค่ะ เมย์มองว่าตัวเขาเองเขาก็เห็นนะ เห็นว่าคุณก็พยายาม ตัวเขาเองเขาก็พยายามที่จะแก้ไข หรือว่าพยายามที่จะปรับปรุงบางสิ่งบางอย่างที่มันเคยเกิดขึ้น เขารู้ว่าคุณอดทนกับเขามากๆเลย สำหรับเขาคุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญอยู่นะคะ คนทั้งคู่เนี้ยยังให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เมย์รู้สึกว่าคนทั้งคู่อะค่ะ ก็ยังคงมีความทรงจำที่ดี มีความรักแล้วก็ยังรู้สึกถึงกันอยู่นะคะ ก็ยังไม่ได้เห็นไพ่ใบไหนที่บอกว่า มีความเกลียดชังกันเกิดขึ้นนะคะ มีความไม่ชอบใจอะไรอย่างเงี้ย เมย์ว่าก็ยัง แต่เมย์เซนได้ว่าคนทั้งคู่อะเริ่มอยู่ในจุดที่ใช้เหตุผล แล้วก็อยู่บนความเป็นจริงแล้วอะค่ะ คือไม่ได้ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ หรือว่าไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างเดียว เริ่มกลับมาคิดทบทวน เริ่มกลับมามีเหตุผลในความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วก็บางท่านที่คุณอาจจะห่างกันไปอะค่ะ ช่วงเวลาที่ห่างกันหรือว่าช่วงเวลาที่ไม่คุยกันน่ะ น่าจะเป็นช่วงที่คุณคิดถึงกันมากๆ แล้วก็เริ่มเห็นคุณค่าซึ่งกันและกันแล้วนะคะ ความรักยังคงอยู่ในใจของคนทั้งสองคน ความรักยังคงอยู่ในใจของคนทั้งคู่นะคะ ความรักยังไม่ได้หายไปไหน ยังอยู่ในหัวใจ คุณเองคุณก็ยังเป็นคนที่สำคัญสำหรับเขา เขาเองเขาก็ยังเป็นคนที่สำคัญสำหรับคุณ เมย์มองว่าช่วงเวลาที่คุณแยกย้ายออกจากกัน เขาเองเขาก็รอคอยคุณ คุณเองคุณก็คิดถึงเขา ความรักเริ่มก่อตัวขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ แล้วแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร แนวโน้มความสัมพันธ์ในปีหน้า เมย์มองว่าถ้าคุณยังปล่อยให้ปัญหาคาราคาซัง หรือถ้าในเวลาเนี้ยคุณยังไม่ได้คุยกัน ยังไม่เคยเคลียร์กัน ยังไม่เคยปรับความเข้าใจ เมย์มองว่าความสัมพันธ์นะคะ มันจะเข้าสู่ภาวะเข้มข้น คุณจะคิดถึงเขามากๆ เขาจะคิดถึงคุณมากๆนะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะต้องมีจุดเปลี่ยนที่เกิดขึ้น ความทรงจำต่างๆอะค่ะ มันจะผุดขึ้นมานะ จะทำให้คุณกับเขาอะค่ะ คิดถึงกันมากขึ้นกว่าเดิมอีก ถ้าตอนเนี้ยคุณยังไม่ได้เคลียร์กัน ไม่ได้ปรับความเข้าใจกัน เมย์มองว่าสถานการณ์มันจะไปกันใหญ่นะคะ ถ้าคุณยังปล่อยให้มันเป็นแบบนี้อยู่ ในเมื่อรักกัน ในเมื่อชอบกัน ในเมื่ออยากอยู่ด้วยกัน ถ้าปัญหามันแก้ไขได้ ก็อยากให้แก้ไข ถ้าคำว่าขอโทษ มันไม่ได้พูดยากขนาดนั้นก็ควรที่จะพูด เพราะว่าแนวโน้มปีหน้าของคุณเนี่ยตามพลังงานหน้าไพ่คุณก็เห็น เก้าดาบ เจ็ดไม้เท้า เดท หกถ้วย แล้วก็สิบดาบ เมย์มองว่าถ้าคุณปล่อยให้ความสัมพันธ์ไม่เข้าใจกัน หรือความสัมพันธ์มันดำเนินไปจนถึงปีหน้าค่ะ ด้วยสถานการณ์แบบเนี้ย เมย์มองว่าคนทั้งคู่อ่ะจะเจ็บกันทั้งคู่นะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพูดคุยกันได้ หรือถ้าปรับความเข้าใจกันได้ ก็อยากให้ปรับความเข้าใจนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีกันย์ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ ราศีเมษค่ะ และราศีธนู โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนใน part ของคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะขึ้นมาไกด์อะไรให้กับคุณนะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่สัญชาตญาณของคุณแรงมากๆเลยนะคะ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะได้วางแผนในเรื่องของการแต่งงาน หรือว่าการทำอะไรที่มันถูกต้องนะคะ เมย์มองว่าความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันจะมั่นคงมากขึ้น จะเดินไปข้างหน้ามากขึ้นนะคะ บางท่านเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้วางแผนในเรื่องของการแต่งงาน สร้างครอบครัว การจดทะเบียนสมรสแบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่กว่าจะถึงตรงนั้นได้อะ เมย์อยากให้คุณเชื่อใจ แล้วก็อยากให้คุณเชื่อมั่น เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในความสัมพันธ์ แล้วก็เชื่อใจในคู่รักของคุณด้วยนะคะ มันยังมีไพ่ของ The High Priestess แล้วก็ไพ่เจ็ดดาบนะคะ บางท่านเนี่ยคุณอาจจะยังระแวงคู่รักของคุณ หรือว่าอาจจะมีสถานการณ์บางสถานการณ์ในปีหน้า เข้ามาทดสอบความเชื่อใจของคุณและเขา เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่บอกว่าคุณอาจจะต้องหนักแน่น ปีหน้าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางกับคู่รักของคุณนะคะ จริงๆความสัมพันธ์นี้มีศักยภาพที่จะไปต่อด้วยกัน มีศักยภาพที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันในอนาคต เมย์มองว่าความสัมพันธ์นี้มันไปไกลได้ มันไปต่อได้ ถ้าคุณไม่อยากให้ความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณมีปัญหาในปีหน้า สิ่งที่คุณต้องไม่ทำเลย ไม่ใช่แค่ระวัง แต่ต้องไม่ทำเลยก็คือ คิดเองเออเอง คิดไปก่อน คิดมาก วิตกกังวลนะคะ ไพ่ของคุณน่ะเป็นไพ่ของคนที่คิดมากวิตกกังวล ถ้าพลังงานเนี้ยเป็นของคุณ คุณอาจจะต้องปรับ แต่ถ้าเป็นความคิดมากของเขาอ่ะ คุณก็อาจจะต้องมาดูว่าอะไรที่ทำให้คู่รักของคุณคิดมาก หาทางให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุยกันได้อย่างรู้เรื่อง คือสำหรับเมย์นะ เมย์มองว่าถ้าหน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ ถ้าคู่ของคุณมีความวิตกกังวล หรือถ้าคุณมีความวิตกกังวล สิ่งเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ นั่นก็คือการสื่อสาร การพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาด้วยถ้อยคำที่สุภาพ การสื่อสาร การปรับความเข้าใจกัน การเคลียร์กัน เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วถ้าคุณเก็บเอาไว้ เก็บความไม่สบายใจเอาไว้ เก็บความสงสัยเอาไว้ มันจะกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่ หรือว่าคุณอาจจะประติดประต่อเรื่องไปเองก็ได้ ทั้งๆที่มันอาจจะไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้เกิดขึ้นได้ทั้งพลังงานของคุณและพลังงานของเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหน้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ เมย์มองว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนั่นก็คือการติดต่อสื่อสารค่ะ เมย์มองว่าปีหน้าจะเป็นปีที่คุณกับเขาเนี่ย ได้ขยับสถานะขึ้นไปอีก ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะมีความมั่นคงมากขึ้น แต่มันก็มาพร้อมกับบททดสอบด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณอยากมีความสุขกับคู่ของคุณ สิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร การพูดคุยนะคะ ขอดูลัคนาราศีของเขาหน่อยค่ะ ราศีมังกร ราศีกุม ราศีมีน ราศีเมถุนค่ะ และราศีกรกฎ โอเค ก็จะประมาณนี้สำหรับดวงความรักของชาวราศีเมถุนค่ะ เมย์เป็นกำลังใจให้และขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรัก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ